พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง
หมู่คณะเรา ซึ่งมีความ
ว่า
ตั้งใจมาประพฤติบัตินั้น
ธรรมะ ชนะทุกสิ่
ให้พากันตั้งใจบำเพ็ญภาวนา
ง
ให้มากในทุกๆวัน ผู้ซึ่งเข้ามาบวชมาประพฤติบัตินั้น ซึ่งเป็นสาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องมีความมุ่งหวัง ในการประพฤติบัติ ให้เต็มที่ มุ่งกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หรือความพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันแต่ละคืน เราทุกคนไม่ควรที่จะปล่อยโอกาสปล่อยเวลา ให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ พึงพยายามปรารภความเพียรให้เต็มที่ ให้สมภูมิกับที่ได้มาบวชเป็นพระภิกษุสามเณร ในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่าเป็นลูกศิษย์ของกิเลส ลูกศิษย์ของกิเลสนั้นฉันมาก นอนมาก ทำความเพียรน้อย ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ซึ่งสำรวม ในการฉันแต่พอดี นอนแต่พอดี ทำความเพียรไม่มาก เมื่อเราทุกคนไม่รู้จักมีความสำรวมภายในจิตใจของเรา จิตใจของเรานั้นก็ตกเป็นทาสของกิเลส เมื่อเราฉันมากก็นอนมาก เมื่อนอนมาก ทำความเพียรก็น้อย การที่จะทำจิตให้สงบนั้นก็ไม่เกิดขึ้น เพราะเป็นผู้ซึ่งเกียจคร้าน คลายจากความเพียร ให้กิเลสหรืออารมณ์ทั้งหลาย ก็ครอบงำจิตใจของเรา จิตก็ตกเป็นทาสของกิเลสตกเป็นทาสของอารมณ์ เมื่อมีความคิดอันใด ซึ่งเป็นความคิดของกิเลสก็พูดไปตามกิเลส หรือก็ทำไปตามอำนาจของกิเลส จิตใจก็วุ่นวาย ฟุ้งซ่านไม่ก่อให้เกิดความสงบ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทุกคนมีความมุ่งหวัง ในการบำเพ็ญเพียรภาวนา พึงสำรวม ในทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือนอน หรือทำอะไรก็แล้วแต่ตลอดทั้งวันนั้น ต้องให้มีสติ กำกับใจทุกๆขณะจิต ถ้าเผลอสตินั้นก็ไม่ต้องว่ากัน แต่มีความตั้งใจว่า จะมีสติควบคุมจิตใจของเรานั้นทุกๆขณะจิต ส่วนที่เผลอหรือที่เสียหายไป เมื่อเราตั้งสติได้ ก็ตั้งใจควบคุมจิตใจของเรานั้น ให้คิดในสิ่งที่ดีหรือพูดแต่สิ่งที่ดีหรือกระทำแต่สิ่งที่ดี ในทุกๆวัน ถ้าเราพยายามที่จะสำรวมจิตใจของเรานั้น ดูแลรักษาจิตใจของเราอยู่เสมอ เราก็จะเห็นกิเลส เห็นอารมณ์ซึ่งเป็นกิเลสซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา เมื่อเราเห็นกิเลสภายในจิตใจของเรานั้น ถ้าเรามุ่งหวังที่จะละมุ่งหวังที่จะทำลายกิเลสภายในใจของเรา เราก็ต้องฝึกหัดทำสติทำสมาธิ เพื่อให้มีสติมีปัญญา ที่จะรู้เท่าทันกิเลสภายในใจของเรา เพราะจิตใจของเรานั้น เมื่อไม่มีสติไม่มีปัญญาที่จะดูแลจิตใจของเราหรือควบคุมจิตใจของเราแล้ว ใจของเรานั้นก็เป็นกิเลส ไม่ว่าจะคิดจะพูดจะทำอะไรก็เป็นกิเลส ทั้งหมดทั้งสิ้น ดังนั้นการที่จะมีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ของกิเลสนั้น ก็ต้อง บำเพ็ญเพียรปรารภความเพียรอยู่ทุกๆวัน ในทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็มีสติกำกับใจ เมื่อถึงเวลาที่จะอยู่ในอิริยาบถนั่งสมาธิ เราก็สำรวมสติสำรวมสมาธิให้ต่อเนื่อง เพื่อให้จิตใจของเรานั้น มีความสงบเกิดขึ้น หรือ เมื่อมีโอกาสก็สำรวมอยู่ในอิริยาบถเดินจงกรม ก็มีสติ กำหนดทำสมาธิในอิริยาบถเดินจงกรมไป เมื่อเราสำรวมมีสติ สมาธิก็เกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้นในอิริยาบถนั่งสมาธิ หรือเดินจงกรม เมื่อออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมก็ตาม พึงมีสติกำกับใจของเรา มีสติดูใจของเราไปทุกๆขณะจิต ไม่ว่าเราจะพูด หรือจะทำอะไรก็มีสติควบคุมจิตใจของเรา ถ้าเราทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆสติก็ต่อเนื่องสมาธิก็เกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้น จิตของเรานั้น ก็จะมีความสงบความเยือกเย็นใจ มีจิตใจซึ่งไม่หวั่นไหวกับอารมณ์ทั้งหลาย เมื่อตาเห็นรูป มีความพอใจมีความไม่พอใจก็มีสติมีปัญญารู้เท่าทัน ที่จะพิจารณารูปนั้นให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน จะเป็นรูปวัตถุก็ตามจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตก็ตามสติปัญญาก็เข้าไปพิจารณา ปล่อยวางอารมณ์นั้นออกไปจากใจ หรืออุบายปัญญานั้นไม่เพียงพอเราก็กำหนดทำสมาธิตัดอารมณ์นั้นออกไป เมื่อมีความพอใจมีความไม่พอใจในรูปอุบายปัญญานั้นไม่สามารถที่จะละอารมณ์ออกไปจากใจได้ เราก็กำหนด สติกำหนดสมาธิเพื่อที่จะตัดอารมณ์นั้นออกไป ทำเช่นนี้อยู่เสมอๆไม่ว่าจะมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่น ลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ความรู้สึกสุขทุกข์เกิดขึ้นที่ใจ มีสติดูจิตของเราอยู่เสมอ ความสุขความทุกข์ความพอใจความไม่พอใจก็เกิดขึ้นที่จิตนี้ เมื่อมีสติมีปัญญาจดจ่อเข้าไปในจิตของเรา ก็เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์นั้น เมื่อจิตเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ต่างๆ จิตก็วางอุเบกขาได้ จิตก็ว่างจากอารมณ์ มีสติมีสมาธิ อยู่ในความสงบของจิต เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ ถ้ากิเลสเกิดขึ้นหรืออารมณ์ ที่เป็นกิเลสอย่างหยาบเกิดขึ้นสติปัญญาก็เห็นอยู่ทุกๆขณะจิต เมื่อสติปัญญาเห็น ก็จะมีอุบายที่จะพิจารณาละอารมณ์นั้นออกไปทุกๆขณะจิต หรือสติปัญญาอ่อนเราก็กำหนดทำสมาธิไปเรื่อยๆตัดอารมณ์นั้นออกไป ถ้าเราสำรวมจิตใจของเราในทุกๆวันเช่นนี้ เราก็จะเห็นกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางหรืออย่างละเอียดได้ ในเบื้องต้นนั้นก็จะเห็นกิเลสอย่างหยาบคือความโลภคือความโกรธ ราคะความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลาย สติปัญญาซึ่ง รู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น ก็จะเข้าพิจารณาเข้าทำลายอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นให้ออกไปจากใจของเราอยู่ทุกๆขณะจิต การทำ สติสมาธินั้นจะก่อให้เกิดปัญญา ถ้าสติสมาธิไม่รู้เท่าทันอารมณ์แล้ว จิตของเรานั้นก็ปรุงแต่งฟุ้งซ่านไปกับอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ตกเป็นทาสของอารมณ์ของกิเลส มีความคิดเช่นไรก็พูดไปตามนั้นหรือกระทำไปตามนั้น ถ้าเรามีสติกำกับใจเราสำรวมจิตใจเราอยู่เสมอ สำรวมจิตใจของเราอยู่เสมอ อารมณ์เกิดขึ้นก็มีสติมีปัญญารู้เท่าทันความจริงของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง พิจารณาละอารมณ์ไปเรื่อย ความโลภเกิดขึ้นก็พิจารณา ละความโลภออกไป ความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้น ก็พิจารณาเจริญเมตตาให้ไปซึ่งกันและกัน ละความโกรธออกไปไม่เก็บไม่กักขังอารมณ์ที่ไม่ดีไว้ภายในใจของเรา ถ้าเรามีสติมีปัญญาที่จะแก้ไขอารมณ์ต่างๆไว้จากจิตใจของเราอยู่เสมอ ใจของเรานั้นก็จะมีความสงบเย็น ไม่ว่าจะเกิดอารมณ์ ความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลายก็เหมือนกัน เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นสติ รู้เท่าทันอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ก็หาอุบายปัญญาพิจารณา ให้เห็นเป็นอสุภกรรมฐานธาตุกรรมฐาน ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพื่อที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายออกไปจากจิตใจของเรา เมื่อจิตมีกำลังของความสงบก็ย้อนกลับมาพิจารณา ในร่างกายของเรานี่แหละ พิจารณาซ้ำๆซากๆทุกๆวันนั่นแหละ พิจารณาจนจิตมันเห็นชัดขึ้นมา ในแต่ละส่วนของร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นผมขนเล็บฟันหนัง หรือในอาการ32ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งอยู่ในร่างกายของเรานี้ มีสติมีปัญญาพิจารณาคลี่คลาย ให้เห็นความจริง ว่าร่างกายของเรานั้นเป็นแต่เพียงปฏิกูล เป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติ ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น เมื่อถึงกาลถึงเวลาก็แตกสลายลงไปเน่าเปื่อยผุพังไป เขาเผาเป็นเถ้าธุลีไป มีสติมีปัญญาพิจารณาร่างกายในกายตนอยู่เสมอๆในทุกๆวันเนี่ย จึงจะเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นศีลของเรานั้นซึ่งทรงไว้ซึ่งธรรมวินัยอยู่ภายในจิตใจของเรา มีสติ เป็นสติวินัย สำรวมจิตใจของเราอยู่เสมอในทุกๆอิริยาบถ เราปรารภความเพียรในทุกๆวัน เป็นผู้ซึ่งสำรวมจิตใจของเราฉันแต่พอดี นอนแต่พอดีทำความเพียรให้มากเนี่ย สมาธิก็เกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้นก็เป็นพื้นฐานของจิต ที่จะก่อให้เกิดปัญญา ในการที่จะพิจารณาร่างกายของเรานี้ให้เห็นสภาวะของความไม่เที่ยงของความไม่ใช่ตัวตนก็เห็นได้ง่าย มีสติมีปัญญา พิจารณาอารมณ์ภายในใจของเรา อารมณ์กิเลสความโลภความโกรธความหลงความพอใจความไม่พอใจ สติปัญญาก็เข้าพิจารณาได้ง่าย สามารถที่จะละความยึดมั่นถือมั่นออกไปจากจิตใจเราได้ง่าย เพราะฉะนั้นผู้ประพฤติบัติ ในแต่ละวันแต่ละคืนนั้น ถ้าปล่อยจิตใจของเราไปกับอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ปล่อยจิตใจไปกับกิเลสภายในใจของเรา เราก็ไม่สามารถที่จะ มีสติมีปัญญาที่จะหักห้ามจิตใจของเราได้ จิตของเรานั้นก็ตกเป็นทาสของกิเลส กิเลสก็ครอบงำจิตใจของเรา ให้คิดไปในเรื่องซึ่งเป็นบาปซึ่งเป็นอกุศล พูดในเรื่องซึ่งไร้สาระ กระทำในสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดสมาธิ ไม่ก่อให้เกิดปัญญาเกิดขึ้นภายในใจของเรา ถ้าเราทุกคนปรารภความเพียรในทุกๆวัน สติก็ต่อเนื่อง สมาธิก็ต่อเนื่อง อุบายปัญญาในการที่จะพิจารณา ละความโลภ ละความโกรธ ละความหลงในกายตน ให้บรรเทาบางลงไป ก็สามารถที่จะทำได้โดยง่าย เพราะการประพฤติบัตินั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งซึ่งยากลำบากอะไร ก็มีสองเรื่องเท่านั้นนะที่จะพิจารณา เมื่อมีสติมีปัญญา ก็พิจารณาร่างกายของเรานี้ ให้เห็นความไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน มีสติมีปัญญาพิจารณาอารมณ์ภายในใจของเราให้เห็นความไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนเนี่ยมีสองอย่างเท่านั้นมีแต่ พิจารณาร่างกายกับพิจารณาภายในจิตของเรานี่แหละ ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไปจากใจของเราอยู่เสมอ นักประพฤติปฏิบัตินั้น ไม่ควรที่จะท้อถอยควรที่จะหาอุบายให้เกิดศรัทธาความเพียรในทุกๆวัน เพื่อที่ก่อให้เกิดสติสมาธิปัญญาในการที่จะเผาผลาญกิเลส หรือทำลายกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเรานั้นอยู่เสมอๆจึงจะเรียกว่า เป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นผู้ซึ่งเข้ามาบวช มุ่งหวัง ความสงบหรือความพ้นทุกข์นั้น พึงหาอุบายให้เกิดศรัทธาความเพียรอยู่เสมอในทุกๆวัน ไม่ใช่แต่ละวันแต่ละคืนนั้นก็ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ เป็นผู้ซึ่งฉันมากนอนมากขี้เกียจทำความเพียร อันนั้นแหละ จะเป็นสิ่งที่จะมาทำลายจิตใจของเราในภายหลังให้เสื่อมเสียให้เสียหาย ฉะนั้นถ้าเราเข้ามาบวชแล้วพึง พยายามที่จะปรารภความเพียรอยู่เสมอ มีความตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืน เว้นในการนอนหลับก็จำวัดบ้างพอสมควร อย่างที่เราทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้ว หาเวลาที่เหมาะสม จำวัดประมาณ4 ชั่วโมง นอกนั้นเป็นเวลาเดินจงกรมนั่งสมาธิ ทำความเพียรตลอดทั้งวันมีสติกำกับดูแลรักษาจิตใจเราทุกๆขณะจิต ความสงบก็เกิดขึ้นด้วยศีล ความสงบก็เกิดขึ้นด้วยสมาธิ ความสงบก็เกิดขึ้นด้วยปัญญาที่ละกิเลสออกไปจากจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นพึงพยายามที่จะปรารภความเพียรทุกๆวัน เพื่อที่จะละความโลภให้บรรเทาบางลงไปละความโกรธให้บรรเทาบางลงไป ละความหลงในกายตนให้บรรเทาบางลงไป ความสงบความเยือกเย็นหรือความสุขที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นภายในจิตใจของพวกเรา ก็ให้ความคิดเห็นพอสมควรให้น้อมนำไปปฏิบัติ
หันธะมะยังโอวาทะกาถาพระสุตัง ภะณามะเส
สาธุ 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 อนุโมทามิ